สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้จะมาทำข้าวตังค่ะ ข้าวตังที่เราจะทำเป็นข้าวตังหน้าตั้งนะคะ ตอนนี้เราเตรียมขั้นตอนการทำข้าวตังค่ะ สมัยก่อนข้าวตังเนี่ยเอาจากกระทะใบบัวใหญ่ๆ เวลาเขาหุงเนี่ยค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยเราไม่มีเราก็หุงข้าวให้มันแฉะๆนะให้มันแฉะๆแล้วเราก็มาใส่พลาสติกอย่างนี้แล้วก็เนี่ยทุบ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 นะจะกลิ้งก็ไม่โอเคทุบทุบทุบจนกว่าจะข้าวมันก็จะแบนนะแบนแล้วก็จะติดกันเป็นพืดแล้วเราก็จะใส่ไปในกระด้งอันนี้เดี๋ยวเตรียมไปตากค่ะนะอันนี้คือขั้นตอนของการทำข้าวตังของเรานะก็แค่ที่เราจะเอาข้าวเนี่ยให้มันแฉะๆนะคะ แล้วก็มาทับแบบนี้ แล้วก็ผึ่งอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเตรียมไปตากกันค่ะ เตรียมไปตากกันนะคะ ตากแดดนะพากันไปตากแดดเลยแล้วเดี๋ยวแดดจัดอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะแห้งแล้วเราก็จะเอามาทอดนะเอามาทอด อาจจะมีเงาเล็กน้อยนี่ตากไว้เลยค่ะ ลากมาให้โดนแดดเนี่ยค่ะ วันนี้แดดจัดแน่นอน แดดเดียวก็น่าจะได้นะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราทอดนี่คือการทำข้าวตังของเราค่ะ เก็บแล้วทอดแล้วเก็บไว้ทำข้าวตังกันติดตามตอนต่อไปนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ